อ๋อเดี๋ยววันที่ยี่สิบเก้ากุมภาจะมีจะมีจัด Symposium ใหญ่นะครับ แล้วก็จะออกสมุดปกขาวมาด้วยครับ ช่วงนั้นพอดีเลยครับ ก็เป็นในเรื่องของของตามยุทธศาสตร์กองทัพอากาศนะครับ ให้สอดคล้อง แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยเราเราอาจจะมองระยะยาว แต่ว่าเราจะแบ่งเป็นช่วงๆนะครับ ประมาณ ห้า ปี สิบ ปี ก็จะเป็นแนวทางในการพัฒนากองทัพ ให้สอดคล้องว่ามันต้องปรับปรับเปลี่ยนตามตามยุทธวิธีใหม่ เทคโนโลยีใหม่ แล้วก็บริบทใหม่ของกองทัพเนี่ยมันต้องมันต้องเปลี่ยนครับ ก็คือเราเราต้องดูว่าเครื่องบินแบบไหนที่ ที่เหมาะสมกับเรามากที่สุดนะครับ คุ้มค่าที่สุด แล้วก็เกิดประโยชน์สูงสุดกับกองทัพอากาศครับ ก็คงมีจำนวนในเรื่องของโครงการตลอดโครงการทั้งหมดนะครับ ว่ามีจำนวนกี่เครื่อง มีกี่เครื่อง มีเอ่อเป็นเป็นห้วงห้วงไหนบ้างนะครับวาระจะเป็นเฟสหนึ่งเฟสสองเฟสสามนะครับสิบสองลำครับ
สิบสองลำตามที่เราต้องการ
สิบสองลำ ครับ แต่ว่าไม่ได้ซื้อทีเดียวทั้งหมดนะครับ ก็คงจะต้องจะต้องเป็นห้วงๆให้สอดคล้องกับสถานภาพงบประมาณของประเทศครับหกแปดครับหกแปดครับ ก็จะมีการชี้แจงปีหกแปดครับ ก็ต้องก็ต้องเรียนว่าจะมีการนำข้อมูลแล้วก็เสนอเข้าเข้าที่เข้าให้คณะกรรมาธิการอนุกรรมาธิการได้รับทราบครับ ตอนนี้ก็พยายามจะเราพยายามจะพูดอยู่ตลอดเวลานะครับ ว่าความจำเป็นในการจัดหาเครื่องบินใหม่เนี่ยมันมีความจำเป็นจริงๆ แล้วก็เราเองก็ ฟังเสียงจากประชาชนนะครับ ฟังเสียงจากหลายๆหลายๆส่วน ภาคส่วนก็ตอนนี้เราก็ค่อนข้างจะได้รับการสนับสนุนมากขึ้นนะครับ ก็คงเป็นการปรับให้สอดคล้องกับกับกับปัจจุบันและอนาคตนะครับภัยคุกคามเปลี่ยนไปเร็วมากอย่างที่ ทุกๆท่านคงทราบดีนะครับ จะเป็นเรื่องของการใช้ใช้ Drone มาเยอะมาก เรื่องของเทคโนโลยีเข้ามาแทนที่เยอะมาก วันนี้ก็สอดคล้องนะครับ เราพูดถึงเรื่องงานวิจัยที่กองทัพอากาศเองเนี่ยมองว่าถ้าในอนาคตเนี่ยเราไม่สามารถจะซื้อจัดหาอาวุธได้เนื่องจากสถานการณ์ทั่วโลกนี่ตอนนี้ค่อนข้างจะมีมีความขัดแย้งค่อนข้างสูงนะครับ เราจำเป็นที่จะต้องดำรงขีดความสามารถของกองทัพไว้ด้วยกำลังพลขีดความสามารถกำลังพลของเราเอง นอกจากนี้เราเราพยายามจะหาความร่วมมือจากหน่วยงานที่มีขีดความสามารถภายนอกด้วยนะครับ วันนี้ก็มีอยู่ สองสาม หน่วยงานที่มีขีดความสามารถมามาช่วยมันจะเป็นจากวทกหนะครับ จากสำนักงานวิจัย แล้วก็จาก ดี ที ไอ นะครับ เทคโนโลยีป้องกันประเทศนะครับ เรายังมองถึงภาคของมหาวิทยาลัย แล้วก็ภาคของเอกชนที่มีขีดความสามารถนะครับในการที่จะมาร่วมกันพัฒนาอุตสาหกรรมป้องกันประเทศ ให้มีความเข้มแข็ง สามารถ วิค้นวิจัยนะครับค้นคว้าวิจัย พัฒนาผลิต แล้วก็ใช้งานในประเทศได้อย่างอย่างสมบูรณ์ในอนาคตต่อไปครับ